ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เออ เดินอย่างหล่อตกอย่างหมา <laughs> โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม SPARKER นะครับผม เออ วันนี้ก็กลับมา cast แม็ก part ที่สาม อืม ก็คือ ขอโทษที่ห่างหอย เอ้ย ห่างหายไปนานก็ คือช่วงนี้ติดสอบอะครับ ติดสอบแล้ว อืม ก็มันว่าง ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปอ่านหนังสือก็มา cast ให้ดูก่อน เพราะว่าอยากเล่นนะครับ part สาม อืม ขอโทษที่ห่างหอยไปนานด้วยนะครับ ก็มาต่อเลยแล้วกันนะครับผม
The town is just up ahead. Watch your step.
อ๋ อ
It is now in the hands of Mustacho.
เดินดูทางดีๆนะ แม็ก โอ้ย ชิบ ชิบหาย เออ เมื่อกี้เขาบอกว่าประมาณว่าเดินดูทางดีๆนะ มันอยู่ในมือของมาตาโช อะไรอย่างเงี้ยแหละ ดึง โอเค ปึ๊บ <coughs>
Max,
เดินต่อไป
watch out! It is one of Mustacho's henchmen.
อะไรมาตาโชเฮดเมนคืออะไรวะ ขมุนเหรอ ลูกน้องเหรอ ไปแล้วจ้า เป็นอะไรกูไปแล้ว รันบอยรันครับจังหวะนี้ ข้ามไม่ได้สิมึง รักนะจุ๊บจุ๊บอีอีบายจ้า อะไรตกรถวะ โอ้ ไปที่ไหนของก็พัง เออกินดิ ที่เมืองหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ ตายตายตาย โอ้ย ยังไม่จบกับกูใช่ไหม เฮ้ย ตุ้ม เกิดเป็นโกโก้คัน ไปแล้ว ไม่ได้แดกพี่หรอก ตู้ ปึ๊บ <coughs> เวียงครับเวียง เวียงดีสัตว์ ขอโทษขอโทษ ฮึบ อีอี เอ้าทุบเอ้ยเฮียเฉียว เออ อ้าวกำเบยทุบได้ก็ไม่บอก ทุบได้ก็ไม่บอกงั้น มา จะเหวี่ยงให้ไปให้สุดขอบฟ้าจังหวะนี้ อึ๊บ อึ๊บ เออจ้าอะ อุ้ยมีอีกตัวไปแล้วบ๊ายบาย ขึ้นขึ้น บ๊ายบาย
You guys are just too slow.
นายมันช้ามากเลยนะเนี่ย เหวี่ยงสิครับพี่รอติ่งอะไร เออทำดีลูก ถ้าแหกปากโวยวายทำถ้วยอะไรวะ มันหนวกหูปะ อุ้ยตา
Wake up, small town!
Stop looking หยุดมองฉันได้แล้วนะ
Stop looking!
Stop looking อึ๊บ อ้าวเอ้ยเอ้ยชิบหายเกือบตกแล้ว เกือบตกแล้ว ตกนี่รู้เรื่องอ่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้โหโหว่ะ ไปดีกว่า อุ้ยตา ทำไงวะทางนี้ หรือเปล่า เอ้ย เออเออ สวัสดีนะ อืด เย็ดเป็ดสั้นไปทำไงวะเนี่ย กูตายก็ได้กูย่อรอความตาย ย่อรอความตาย เป็ด กูย่อรอความตายอึ๊บ ไม่ต้องทุบ กูทำลายให้ ไปแล้ว บ๊ายบาย
Whew, you're not too clever.
อืม อึ๊บ โอ้ย ไม่ถึง เอาดิ เออ เห็นตาไม่ได้แดกหรอก อือ ฮะ
Pop.
พอ
Whoa.
สไลเดอร์ แสดงว่าสไลด์เป็นคนอีสานนะ เพราะสไลด์มันเด้อ เอ้ย ไป ย่อดิ มันเป็นอะไรวะ
Max, you have found the first piece of my broken amulet.
ชิ้น ส่วนโบราณ มั้ง
See if you can find them all.
โห ไม่มีทั้งสิบแปด ไปดีกว่า <coughs> อะไรวะน่ะ โคตรใหญ่เลย ลืมยินดี มันคืออะไรน่ะ
The forest wall,
The Forest Wall
built to protect the town. On the other side of that, Mustacho's lands.
สร้าง ไว้ ใช่ป่าวะ สร้างไว้เพื่อป้องกันเมืองมาตาโชแลนด์ เออ แล้วก็มันเป็นอีกด้านหนึ่งของมาตาโชแลนด์นะครับผม อี อี The Forest Wall มันก็คือกำแพงว่ะ กำแพงเมืองจีนอะไร กำแพงกั้นเมือง ปกป้องเมือง อะไรงี้อะนะ มันก็ประมาณนั้นแหละ แล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย เออ ทำดีลูก เฮ้ย กูเห็น โอ้สุด ยังไม่สุดอีก
What to do here?
เห็น ลากได้ ยกสิ อย่าตกนะ อย่าตกนะเรา อย่าตกนะนาย ดึงได้ปะวะ
Whoa.
ไม่ได้ กูต้องทำไง แบบ กระโดด เฮ้อ ยังไม่ถึง โอ้ย กูว่ากูดึงมาเยอะแล้วนะ ยังไม่พอใช่ไหมฮะ เออ กูดึงให้สุดขอบโลกเลย
Uh.
อ้าว ว้าว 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 ถึงยัง
Uh.
ปุ๊บ ไหนลอง ปึ๊บ อย่างนี้เลย อ้าว ชิบหาย กูลืมขึ้น โทษ โทษ เดี๋ยวดึงสุดก่อน เดี๋ยวดันให้สุดก่อน โอเค เอ้ย อ่า ไม่ได้แดก ลืมขึ้น <laughs> โทษ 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 อ่า ผมบรรลุแล้วครับ ลาก ลากมาเสร็จ อย่างนี้ เออ โอ้ย ตาย คือผมจะทำให้มันตั้งอะครับ เข้าใจปะ เออ ลืมกินดี อ้าว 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 เฮ้ย กูลืมตั้ง กูลืมขึ้น เออ ขึ้นก่อน
Uh.
สูงไปปะวะ เฮ้ย ได้ละ ตั้ง เอ้ย อย่า อย่า โอเค โอเค ทำสำเร็จแล้ว จังหวะนี้ อ้าว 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 งอ เฮ้ย ลืม ลืม แล้วกูจะขึ้นไปเอาไอ้นี่ยังไงวะ กระโดดถึง เฮ้ย แต่กูโลภอ่ะ จะเอาถึงมั้วะ โอ้โห ทะลุ อึ๊บ เกตเก ใครทักเฟซมา วะ ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยตอบ อึด เออ เฮ้อ
Gone!
ก่อนแปลว่าอะไร ไม่รู้ อึ๊บ เอ้ย เหี้ย เกือบตก โอ้ โอ้ ตก ตก ตกจนได้ ก็สเต็ปเดิมครับผมจังหวะนี้ ปึ๊บ ขึ้นสิพี่ เออ ป่ะ เราจะมาไต่กำแพงเมืองจีนนะครับจังหวะนี้
Yes.
ปึ๊บ โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว ป่ะ
Below you lies the temple forest, a dangerous place, but your weapon will gain new powers here.
เออ อืม เขาบอกประมาณว่า เออ ที่นี่มันอันตรายมาก แต่พลังของเราจะมีพลังใหม่ ก็คือประมาณว่า เดี๋ยวพลังปากกาของป้านี่จะมีพลังใหม่อะไรเงี้ยครับ เออ อึ๊บ ชิบหาย ตกปะวะ เออ โอ้ เสียงมึงน่ากลัวจริงๆ
Below you lies the temple forest,
ไม่แปลละ
a dangerous place, but your weapon will gain new powers here.
เกลียด โอ้ย เย็ดเป็ด ไม่ถึงอีกแล้ว ไอ้สัตว์ กูละเหนื่อยใจจริง เออ
Below you lies the temple forest,
มาดีๆละ
a dangerous place, but your weapon
ดีแล้วนะเว้ย
will gain new powers here.
ทำจริงๆละ กูเล่นดีๆแล้วนะ มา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  อึ๊บ เออ ไปสิ เออ แต่กำแพงแล้วอะไร อ้าว พังอีก โอ้ย เห็น เห็น อึด เออ เชือกจ๋า ตอนนี้กูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น เชือกมาหาหน่อย เออ เออ ไม่กล้ากระโดดอ่ะ เดี๋ยวขอเวียงอีกสักรอบ อือ เอ้ย สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้น เอ้ย เฮียเกิน เอือ เออ รองเท้ามึง ใส่รองเท้าอะไรแม็กถามจริง ได้ใส่เบเกอร์หรือเปล่า ไปซื้อเบเกอร์ใส่ซะนะ โอ้โห รองเท้าไม่มีดอกยางหรือไง <coughs> อึ๊บ จะถึงเหรอวะ ไม่น่าถึง เฟลเยอะ สัตว์สัตว์เลยครับ พูดเลย เออ เต็ง เอามา เวียงครับเวียง ปากกา ต้องถึงดิรอบเนี้ย มันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ถึงอ่ะ อึ๊บ อย่าเกินนะ อย่า ไอ้สัสเกือบเลย เมื่อกี้เห็นว่าครับคุณจะเข้าตัวละ อึ๊บ เออ ทำดีแม็ก ทำดี แม็ก เออ ทำดีลูก ทำดี เฮ้อ รอด เฟลเยอะมากครับ พูดเลย เยอะมากครับ พูดเลย อึ๊บ <coughs> ไปครับ ยาวไปครับ ตรงต่อไปครับ จะได้เกรงกลัวผู้ใดครับ โอเค <coughs> โอ้ คือแม็กมือแม่งเหนียวมากครับพูด ตรงนี้ คือช่วยน้องเสร็จแม่งกล้ามมันขึ้นแน่ๆครับ รู้แค่นี้ครับ ยังกระทาซานดูมันนะฮะ เออ ดูครับ ยังกระทาซาน เออ โอเค วิ่งยาวไปครับ ยาวไปครับ โอเค สองจุดหนึ่งแล้ว เย่ <coughs> ก็ episode สองจุดหนึ่งแล้วนะครับผม นะครับผม นะครับผม
Welcome to the forest, Max.
เอ่อ ยินดี ต้อนรับสู่ป่า
You are close to the first holy place on our path.
ใหญ่นะแม็ก อะไรวะ ไม่รู้ <laughs> ขี้เกียจแปล ขอแค่นี้ละกัน <laughs> ขอโทษ ก็เหมือนยินดีต้อนรับสู่ป่าใหญ่นะแม็ก แล้ว ถึงซากโบราณแล้วอะไรประมาณนี้แหละครับ อุ๊ย
Whoa!
โอ้โห
Ah!
ก็จะ อ่า
Whoa!
เป็นไงเป็นไง
Close!
เป็นไง ไม่ได้แดกพี่หรอกน้อง เออตัดตัดตัดเออ ได้แดกเลย เฮ้อ สเต็ป สเต็ป สเต็ปมันอยู่ในใจ อึ๊บ ความไวเป็นของปีศาจ เอ้ยอะ สเต็ปมันอยู่ในใจ เข้าใจปะ เข้าใจปะ
These traps were set up to stop Mustacho's beast. They
นายจะต้องไปหยุดมาตาโช
did not work.
อะไรสักอย่าง อุ๊ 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 ตุ้ม โอ้ my god อึด โอ้โห อะจัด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  เอาไม่ล่วง ตึง
No, no!
เออ เออ อึด เออ เออจ้า เออ เออฮะ บอกแล้วครับ สเต็ปมันอยู่ในใจ ฮึบ ความไวมันเป็นของปีศาจ เออ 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 ตาม พอตกแล้ว เออ เป็นไง บอกแล้ว เฮ้ย มีเชือก อย่างนี้มันต้องมีซัมติงอะไรแน่นอน ต้องเป็นอี อีวาดแน่นอนครับ อีดอกลูกตา แน่นอนครับ อึ๊บ ผมมั่นใจ นี่ไงข้างบน เห็นไหมครับ อึ๊บ <coughs> เออ ทำดี
Ugh.
ขี้เกียจเกาะโดดลงไปเลย ยังไม่หมดอีก กับดักมึงจะเยอะไปไหน
Insane!
ยังไม่หมดอีกเหรอ เออ จุด
Whoa!
ขอโทษนะถ้าไอบ่อยอะไรอย่างงี้ ก็ช่วงนี้เป็นไข้อะ ไข้เธอไม่ด่า ขาดเธอไม่ได้ ถุย โทษ ก็ช่วงนี้เป็นไข้อะ ไข้จริงๆ ก็เจ็บคอ ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ ก็ดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่กำลังจะสอบก็อย่าลืมอ่านหนังสือด้วยนะฮะ
Wow.
ว้าว อะไรวะเนี่ย เหมือนเป็นสร้างโบราณอะไรสักอย่าง นะ
This is it, Max.
ที่นี่แหละแม็ก อาปากมาแล้ว มันจะแดกหัวเราไหม ไม่ใช่
Hey!
เฮ้ย ปากกา เออ ปากกาหนู เอาปากกากูมา ปากกา อ้าว งำ งำ ไม่งำ อืม ก็นี่เป็นพลังไม้ เหมือนจะเป็นพลังใหม่นะครับผม โอเค ก็ ขอจบคลิปการแคสแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าจะสอบอยู่แล้วก็มาแคสกันให้หายคิดถึงเฉยๆ อืม ก็เดี๋ยวจะสอบแล้ว เดี๋ยวผมจะไปอ่านหนังสือแล้วนะครับผม ก็บ๊ายบายนะครับ สำหรับคนที่กำลังจะสอบหรือสอบอยู่ก็อย่าลืมอ่านหนังสือนะครับ ตั้งใจสอบนะครับผม แล้วปิดเทอมสัญญาว่าเดี๋ยวผมสัญญาว่าเดี๋ยวผมจะแคสให้รัวๆเลย โอเค โอเคครับผม บ๊ายบายครับ